เบิ่งพี่น้อง
มาสิ
คนปาดกับมือสั่น
ปาดแน่เอา
โอ้ยเนาะ
จะปล่อยมือตัวนี้
จะเอามือจะปล่อยแหมพอจะเอามือแหมจะออกแหม
มันกำลังไหล
บ่มีดแหม พากันนั่งกินเหรอ โอ้ยมันจะแสบคัก นี่หัวน้ำแต่ว่าพอหัวน้ำ
นี่ดิ
นี่หัวน้ำหัวน้ำใหญ่อยู่
ได้เป็นถ้วยน้อย
อืม
ไปจอดบักลาที่ที่นี่
สวัสดีค่ะช่องครอบครัวลอยสนั่นจ้าจ้ามันนี่เพ้นสิผ้าไปเอามิมน้ำกันเนาะค่ะเนาะเอาผึ่งปลาเนาะจ้ามันอยู่ต้นหมักลำไยเนาะค่ะเนาะค่ะห้างกำลังงามเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเอามิมกาปีหนึงเขากะสิเฮ็ดห้างเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเขาเชิญว่ามิมเดือนหาผึ่งเดือนหาเนาะค่ะเนาะจ้าไปเบิ่งอันพอกับป้ากำลังสิเอาเนาะค่ะเนาะเขาก็จ้าไปน้ำกันเลยค่ะ พี่น้องห้างมันห้างย้ายไงจ้าอันนี้ก็อยู่ต้นหมักลำไยเนาะค่ะเนาะอยู่ต้นหมักลำไยจ้าเดี๋ยวนี้ก็กำลังเสียเอาอยู่เนาะค่ะเนาะนี่จ้าพอกำลังเสียเอาอยู่เนาะเพิ่นสิใส่การบักฮุงเป่าเนาะเป่าเป่ากะบ่เฮ็ดให้เขาตายเนาะค่ะเนาะก็สิให้เขาหนีออกจากห้างเขาก็สิได้เอาน้ำเขามากินเนาะค่ะ
กำลังมือออก
จ้ากำลังออกแล้วค่ะ
โนเบลวะเนี่ย
เห็นบ่ค่ะเห็นห้างเขาบ่ค่ะห้างกำลังงามงะห้างงามงามพี่น้องจ้ากำลังออกแล้วค่ะกำลังออกเนาะค่ะเฮาเข้ากะไลเขาออกเนาะค่ะเนาะเฮาสิบ่ทำลายเขาเนาะค่ะเนาะให้เขาไปเฮ็ดห้างใหม่อีกเนาะจ้าห้างกำลังออกเนาะค่ะนี่
เออ มีดิกันไกลนะ
โอ้ยมันบ่ขวดลงเลยเพียงอ่ะ
เดี๋ยว เห็นบ่จ้าพี่น้องเจ๊แม่มันกำลังมินออกหลายอยู่กำลังเห็นห้างแล้วค่ะ เห็นห้างสีขาวๆเนาะโอ้ยหัวน้ำไหลอยู่ตัวนี้แหม่หัวน้ำ
ออกลายบ่
ออกหลายอยู่ ออกทางนี้ออกหลายอยู่ แต่ว่าทางนั้นบ่ทันได้ออก
ตกรถเพียง
เห็นบ่มันกำลังเริ่มออกไปเรื่อยๆเริ่มหนีไปเรื่อยๆแล้ว บินออกหนีไปเรื่อยๆแล้ว เคลียร์มันออกเลยติเอากรรไกรบ่เอากรรไกรเด้อเอากรรไกรให้ เดี๋ยวเอากรรไกรกันแป๊บนึง กรรไกรหนีบเอาคนค่ะหนีบงาบักลำไยออกเนาะ มียายแจ๋วมาฮับมียายแจ๋ว แล้วมาฮับมาฮับ หนีบแห้งแห้งแห้ง พูนงาผุนงาผุนงาในพอผุน
บ่ได้
เออ
อีกจังนอนจังหา
เออ
บ่กิน จับไว้เด้อ
เอาไปสิหักลง
อย่าเฝ้าดึงแห้งเด้อ
อันนี้แห้งๆมันอย่าให้ห้างมันตกเด้อ
มาใหม่
งามันบักลำไยมันแก่นนี่มันเหนียว
บ่มีแนวขัดเลยว่ะ
งาม
บ่หักเลยว่ะ
หนีบแห้ง
บ่แห้งหรอก
มันห้างสีขาวเลย
ห้างมันสิขาด
เออ มันคือสีขาวเลย
ขั้นค่อยๆก็ได้ดอกเว้ย
พยายามพากันพยายามเอาอยู่เนาะนี่ อันงาบักลำไยมันเหนียวโพดมันเอายาก
เหนียวกับฟันถือแล้วมันก็ออก มันบ่ถือทั้งท่าน เดี๋ยวฟันเนี่ยมันหนีบ่ได้ดอก
หนีแรงๆกดกึ๊บเลยอะกดแบบหมุนอีกทางนึงเออนั่นแหละต้องใช้ทางนั้น
เออ
แสดงว่าด้วยแรงไงแรงเราไม่แรงเราไม่พอ ต้องคนแรงดีๆอ่ะ
ได้หัวหน้ามันออก
เอาหัวยายแจ๋ว
ข้างตัวนี้มันเป็นไง
ใส่มีดฟันแล้วบัดนี้
โอ้ยนั่นน่ะ แรงดีๆนะใครแรงดีเป็นไก่
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้มันขาด
หักลงไง
หัวหน้า
เนี่ยออกแล้ว
มันก็จะหลุดอะไรอีกนิดเดียวตาฟันเลยอีกนิดเดียว
เมื่อกับสั่นคือ
คนรุ่น
หลุดแล้ว
คนรุ่น
อีกเลยบัด
หลุดทีนี้จะต่อยหัวคนแล้ว
เออ
จะได้พุ้งเลย
นั่นโตแล้วบัดนี้พึ่งแล้วไปใหญ่บ่
หล่นเลยใช่ไหม
ล่ะค่ะ
โอ้หลายครับ
ทุกคนมีน่ะ
โอ้หางใหญ่คักน่ะเด้หัวหน้ามันน่ะ
หัวหน้าบุตร
พี่เด้หัวหน้าไปเจ้าเต็มเลย
ตัวเนี่ยนอนมันลงเนี่ย
เออ มันบ่ตอดเด้อค่ะเด้อนี่บ่ตอดจ้ะ ตัวบินเต็มอยู่
เนี่ยลูกมาเนี่ยเป็นกองเลย
อืม นี่หัวน้ำแต่ว่าพอหัวน้ำ
นี่เด้
เออเออเออ
นี่หัวน้ำหัวน้ำใหญ่อยู่
ได้เป็นถ้วยน้อย
อืม
ไปจอดบักหลาที่ที่นี่
อืม
คันบ่ถืออย่างนั้นจอดเอง ก็ถือคนยาวจอด
จะเตาได้ครับได้
ใหญ่มันขาวมันมีน้ำสีทำไหน
กำลังเอาน้ำมัน
ต่อ เอามีด
เอามีดแหกๆไหมให้ป้าแจ๋วน่ะมือเจ้าสั่นพอ <laughs> คนเอาผึ่งกับสั่นเพราะ คนเอาผึ่งหัวน้ำบักย้ายหนึ่ง
ตรงเอาก่อน
ได้ครับได้ครับ
ตรงปาดเอา
ใช้ขอปึ้งนะ
มันหยาบ
ขอปึ้ง
คุณยังจะเอาแล้ว
เห็น
หั่งกำลังงาม หั่งมันขาวดีคักเนาะ เบิ่งพี่น้อง
โอ้สอนมาจี
คนปาดกับมือสั่น
เดี๋ยวมันปาดเนี่ยเอา
โอ้ยเนาะ
จะปล่อยมือตัวนี้
จะเอามือจะปล่อยแหม่พอจะเอามือแหม่จะออกแหม่
มันกำลังไหลอยู่เอาไว้ลง
บ่มีดแหม่ บ่ต้องเอาออกจากไม้แหม่
ง่ายมอม
พากันนั่งกินเหรอ โอ้ยมันจะแซ่บคัก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินผึ่งกินมิมน้ำกัน หาบ่พอดอกเสือสิได้ ครับ
แบบนี้จี
แซ่บบ่น้องต่อ
แซ่บครับมาเด้อ
สายลูก แซ่บแห้งกันบ่
เอาเรื่องนี้นะจ๊ะ
โอ้ยเพิ่นพากันได้กินอันโอ้ยปีหนึ่งจังสิกินเทื่อนึงเนาะ
ผมก็ติด
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมจ้า